สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ KimMyKunG Channel นะฮะ โอเค ก็วันนี้จะมาเล่นด่าน สนามลามามบอสิบห้าคนด่านนี้นั่นเองนะครับ ไม่กุ้งคัดอะไรเขาด่านไอชุนรถคัดอะไรเนาะเขา เอาเข้าอันนี้นะฮะ แต่ทำไมกูค้าง เดี๋ยวมันก็มา อ่ามาแล้ว โอ้ กุลกุ้มเร็วๆดิ ทำไมตัวนี้ล่องหนเรา ภาพบั๊กนะฮะแป๊บนึงโอเคภาพหายบั๊กแล้วเป็นตัวราฟแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยเอาตัวที่ควบคุมเยอะๆก็เอามากี่นะฮะก็คือของพวกนี้ผมหมดอายุแล้วอ่ะดูดิ แต่กู ไม่ยอมนะเดี๋ยวหาตังค์ใส่ไหมก็ได้โถย ก็เป็นมากี่นะฮะ ควบคุมเยอะหน่อย ไม่ยอมเอาอีพี โอ้ยยุดนี้แล้วเหรอจ๊ะโถย เชิญแม่ง ติดตามไม่เอาดีกว่านะ รอ แม่งเมื่อไรจะกดไอ้สัตว์ พ่อ พ่อพ่อพ่อ มึง แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ได้ฮะ กูได้แล้วนะมึง โคตรดีวะ กด โหลดโหลด กดโหลด กด define โอ้ เกมค้างอะ เวลากูถ่ายมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหเทพธิดาสุดซ่านี่ก็เก่งเก่งแชมป์ก่อนซ่าก็เก่งอะฮะ เจมันเนอร์ก็เก่งอะคุณชายอาร์มก็เก่งนะโอ้เก่งทุกคนเลย ดูดิ ผัดผัดผัดเลยได้ เอส เอส เนี่ย เร็วเร็ว แหลกไม่เป็นไรมา ขอควบคุมมากิควบคุมเยอะกูจะเล่นตัว นี้ ตัวไหนควบคุมกูเล่นตัวนี้อ่ะ แล้วทำไมกูไม่ได้ฮะ ขออภัยครับ เกมบั๊กครับ ผมเก็บแล้วมันไม่มาครับ เกมบั๊กครับ กูดีใจเหลือเกินฮึเกมบั๊กเนี่ยหา กูเก็บหมดแล้วนะมึง มันก็มาใหม่แล้วกูก็เก็บแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ โอ้โหกว่าจะได้นะเซิร์ฟแหลกโถ่เอ้ย โถ่เอ้ย อื้อหือลงมากูแรกเลยนะไอ้ สัตว์ โอ้โห อะเชย เกิด เดี๋ยวจับ เงียว เก็บ อันนี้ครับนี่ครับที่ผมเอามากี่ก็เพราะอย่างนี้นะครับ ควบคุมง่ายฮะ ครับอันนี้ไม่เป็นไรครับชนแล้วมันแค่เกิดตรงนั้นครับ โอ้เซิร์ฟเดี๋ยวนี้เซิร์ฟเวลาเซิร์ฟไทยอัปเดตอะไรเยอะๆชอบ lag นะฮะ คันจูถุยคันหูไม่รู้เป็นอะไร ชนดิวแหม เดี๋ยวมันก็ระเบิดพลัง ฮะ สปินไรราว เฮ้ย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  อีแซด อีแซด โอ้แม่ สวยขี้ ตรงนี้ก็สวย โอ้ ตัวกากแต่เก่งนะ เออ บึมพลังอีกแล้ว อันนี้นี่อย่าไปชน นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่งตายสัตว์ฮึ เฮ้ยมันจะไปทางไหนวะ อ้าวโหนี่แหละนี่แหละ เกือบแล้วเรา เอาสะบัดหางอีก นี่ไง โอ้ว่าแล้วนะมึง มุกนาโม รู้ โอ้ยเหลือเวลาอีก ประมาณสองนาทีกว่า สองนาทียี่สิบกว่านาทีฮะต้องรีบอือหือ ก็กูหินนะมึง ทำเร็วไป ช่างร้ายกาจริงๆ นี่มังกรล้มแล้วเร็ว เราต้องเร็วนะ ไม่เร็วไม่ได้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เรียบร้อยต่อไปก็ไอ้นั่นอ้าวสวยขี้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  ก็จะคาดเดาว่าผ่านไม่ผ่านนะ เราเอ้ยลืมบอกนะเราจะเล่นกันสี่ด่านนะฮะ อืม โอ้กูลืมเปลี่ยนแล้วเนี่ย เหลือสองคน โอ้แพ้ชัวร์ กูว่า ไม่ทันแล้วครับอ่าด่านนี้เราแพ้นะฮะ อ่าพอนี้เสร็จเราก็จะบอกนะใครเล่นอันดับเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะฮะอ่ะให้อย่างเรามาดูกันเลยนะฮะ อ่ากูอันดับห้าเยส ดีใจจังเลยคือติดอันดับด้วยไฟ โอ้ ก็ part สองก็จะเป็นด่าน ไฟนรกโลกันนะครับเจอติดตามชมกัน part หน้านะครับ